สติ สตรี
ไม่มีเวลาให้ทุกข์
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากอาจารย์แม่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แม่ชีกฤษณารักษาโฉมจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาแล้วนะคะนมัสการค่ะอาจารย์แม่
ค่ะ สวัสดี ดีเจสุนันท์และดีเจหทัยรัตน์และท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เห็นหัวข้ออาจารย์แม่บอกว่าแผ่นดินไหวในมุมมองพระพุทธศาสนานะคะเราเพิ่งผ่านเหตุการณ์ระทึกระทึกไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะอาจารย์แม่นะคะแล้วในมุมมองพระพุทธศาสนานี่เรื่องแผ่นดินไหวเป็นยังไงเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ในมุมมองพระพุทธศาสนานี้เรื่องแผ่นดินไหวก็จะมีสาเหตุมาแปดประการ คือสาเหตุหลักๆที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ว่ามีอยู่แปดอย่าง
ค่ะ
อย่างที่หนึ่งก็คือจะพูดเรื่องแผ่นดินนี้ตั้งอยู่บนน้ำค่ะ แผ่นดินที่เราอยู่นะคะ ตั้งอยู่บนน้ำ
ค่ะ
แล้วใต้น้ำก็จะมีลม ใต้ลมจะมีอากาศ ในคราวใดที่ลมใหญ่พัด ลมใหญ่พัดทำให้น้ำนี้มันไหว เมื่อน้ำไหวก็ทำให้แผ่นดินไหว อันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าลมพัดน้ำทำให้แผ่นดินไหว ซึ่งแผ่นดินที่เราอยู่นี้หนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์
โอ้
แผ่นดินที่เราอยู่นะคะ
ค่ะ
หนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์ หนึ่งโยชน์เท่ากับ สิบหก กิโล ให้เราลองคิดดูนะคะ
โอ้โห
อ่า แผ่นดินของเรา
ค่ะ
อ่า ที่เราอยู่ตรงนี้ ที่เราสร้างตึกสร้างอาคารสร้างบ้านสร้างอะไรทั้งหลายเนี่ย คือมีความหนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์ หนึ่งโยชน์เท่ากับ สิบหก กิโลเมตร
ค่ะ
นี้แผ่นดินที่หนานี้ตั้งอยู่บนน้ำนะคะ
ค่ะ
มีลม มีลมชนิดหนึ่ง ลมชนิดนี้ชื่อว่าอุเขปะ เกิดขึ้นพัดไปที่ลมที่รองรับน้ำนะคะ เอ่อลมนี้
ค่ะ
ลม ลมนี้จะหนา เก้าแสนหกหมื่น โยชน์นะคะ แล้วก็น้ำ น้ำนี้จะหนา สี่แสนแปดหมื่น โยชน์
ค่ะ
นี่ก็ ก็จะลดหลั่นกันไป และสุดท้ายที่ ที่ลมตั้งอยู่ก็คืออากาศนะคะ ก็ยามใดที่มีลมไปพัดลมอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำให้น้ำมันกระเพื่อม เมื่อน้ำกระเพื่อม ก็จะทำให้ อ่า แผ่นดินสูงขึ้น คือน้ำกระเพื่อมทำให้แผ่นดินไหว เราจะเห็นได้ว่าเวลาแผ่นดินไหวนี้ก็จะมีน้ำเปลี่ยนสีบ้าง หรือไม่ก็มีโคลน มีอะไรเกิดขึ้นมา ตรงนี้ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ก็คือธรรมชาติค่ะ เป็นเรื่องของธรรมชาติ ซึ่งบางอย่างที่เราไป เอ่อ เบียดเบียนธรรมชาติมา หรือว่าเราไปอะไรกับธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติเขาอาจจะทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ก็มีการ
ค่ะ
มีการแสดงออกมาทางนี้ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองนั้นก็คือแผ่นดินไหว เพราะว่าคนมีฤทธิ์ มีฤทธิ์บันดาลให้แผ่นดินไหว ซึ่งคนมีฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ฤทธิ์
ค่ะ
อ่า เจริญภาวนาและได้ฤทธิ์ หรือเทวดาที่มีฤทธิ์ ซึ่งอันนี้ก็ อ่า คงไม่เข้าในสถานการณ์ปัจจุบันคงจะเข้าข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่ ข้อที่หนึ่งนี่เข้าในสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุด
ค่ะ
ส่วนข้อที่สามนั้นก็คือเวลาคนมีบุญคือพระโพธิสัตว์เนี่ยจุติจากสวรรค์มาอยู่ในครรภ์ของมารดาที่เป็นมนุษย์ อันนี้เป็นข้อที่สาม ส่วนข้อที่สี่ก็คือพระโพธิสัตว์ เอ่อ ลงสู่พระครรภ์นะคะ เอ่อ ข้อที่สามคือพระโพธิสัตว์จุติจากสวรรค์ ซึ่งจะลงมาโลกมนุษย์ มา มาเกิดในท้องแม่
ค่ะ
ข้อที่สี่คือพระโพธิสัตว์ลงสู่ในพระครรภ์เรียบร้อย ข้อที่ห้าก็คือ เอ่อ พระโพธิสัตว์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้านะคะ ส่วนข้อที่หกนั้นก็คือพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนากันแรกในพระพุทธศาสนา ข้อที่เจ็ดคือพระพุทธเจ้าทรงปลงพระชนมายุสังขาร ก็คือปลงอายุสังขาร ว่าอีกสามเดือนพระองค์จะนิพพาน คือบอกไว้ล่วงหน้าว่าสามเดือนพระองค์จะนิพพาน ส่วนข้อที่แปดก็คือพระพุทธเจ้าปรินิพพาน เอ่อ เราจะเห็นได้ว่า เอ่อ ข้อที่หนึ่งเนี่ยจะถูก จะ จะอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ ข้อที่สามถึงข้อที่แปดนี้ก็จะเป็น เอ่อ คนมีบุญมาเกิด แล้วแผ่นดิน เมื่อ เมื่อแผ่นดินไหวก็จะไม่ทำให้ เอ่อ เกิดอันตรายอะไรนะคะ เอ่อส่วนข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
จะอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ ดีเจสุนันท์
ค่ะ
เรา
ค่ะ
เอ่อ ค่ะ
นะคะ ซึ่ง ซึ่งวันนั้นเนี่ย อยากจะเรียนถามอาจารย์แม่ว่า เอ่อ ตอนวันศุกร์วันที่เกิดเหตุนี่
ค่ะ
อาจารย์แม่อยู่ที่ไหนคะวันนั้น?
วันนั้นอยู่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่บนชั้นที่สี่
ค่ะ
ค่
อ๋อชั้นสู
เห็น
ะ
งด้วย
อืม
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์แม่วันนั้น?
เอ่อเก้าอี้ เก้าอี้แกว่งค่ะ
ค่ะ
เก้าอี้แกว่ง
อืม
แล้ววันนั้นคณาจารย์มาอบรม มาอบรมจำนวน สี่สิบ กว่าท่านค่ะ ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ท่านก็พากันว่าคิดว่าความดันขึ้นกันทุกคน เพราะว่ามันเวียนศีรษะ
อ๋อ
คิดว่าโลก
ถ้วนหน้าเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
โลกหมุนใช่ไหมคะ?
คิดว่าความดันขึ้น อ่า บางท่านก็คิดว่ามีคนมา
ค่ะ
มาดึงเก้าอี้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แล้วทุกคนก็ลงมาข้างล่างค่ะ จากชั้น สี่ ลงมาข้างล่างกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ส่วนแม่กฤษณานี่ก็ยัง ยัง ยังแอบอยู่ต้นเสา <chuckles> เพราะว่าไม่รู้จะไปซ้ายไปขวา
ค่ะ
เพราะว่าตั้งสติอยู่นะ คือแผ่นดินไหวนี่เราต้องตั้งสติค่ะ
ค่ะค่ะ
ตั้งสติว่าเราจะเอาอะไรลงไป
อือ ค่ะ
เนี่ย ตรงนี้สำคัญมาก ตั้งสติก่อนว่า
นะคะ
เอ๊ะ มัน แผ่นดินไหว เอ่อ เราจะ คือ คือ คือเราจะเอาอะไรลงไปบ้างขณะนั้น
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดเป็นลูกเราก็ต้องพาลูกลงไปก่อน
ค่ะ
เหมือนอย่างที่
ค่ะ
อืม
หลาย ๆ ท่านอยู่บนชั้นที่ สี่สิบ ของคอนโดเนี่ย สิ่งแรกที่
ค่ะ
อืม
คิดคือต้องอุ้มลูกลงมาก่อน ให้ลูกปลอดภัย
นะคะ หรือบางคนนี่เป็นหมาแมวก็มีค่ะอาจารย์
แต่ทุกคนก็ลง
แม่ <chuckles> ไม่รู้จะคว้าอะไร
<chuckles> ใช่ค่ะ
อุ้มหมาอุ้มแมวลงก่อน อย่างอื่นไม่เป็นไร
ค่ะ อย่างอื่นก็หาได้นะคะ
นะ
แต่ว่าชีวิตคนเนี่ยหาไม่ได้
ค่ะ
เราต้องนำชีวิตคนลงมาก่อน ดังนั้น อ่า ที่มหาจุฬาก็ อ่า ถือว่ามันเป็นตึกที่ไม่ ไม่ได้สูงมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คิดว่า ไม่ถล่มหรอก เพราะว่ามัน มันไม่ได้สูงมาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่มีความเสียหายอะไรไหมคะอาจารย์แม่
ก็ปลอด
แบบมี มีร้าวมีแบบกระจกแตก
ไม่มี
อะไรงี้ไหมคะ?
ไม่มีกระจกแตกค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็ทุกคนก็ปลอดภัยก็ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาเรียนนั่งอบรมใหม่นะคะ
ค่ะ เรียนต่อเลยใช่ไหมคะ? อะ
ค่ะ เรียนต่อเลยค่ะ จนกระทั่งเย็น แต่ทำให้
อ๋อค่ะ
มึนศีรษะค่ะ นึกว่าโรคความดันกำเริบ
อ๋อ
จริง ๆ จริงจริง
ค่ะ
ๆ แล้วไม่มีใครเป็นโรคความดันอยู่ในนั้น <chuckles> แต่คิดว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าพวกเราเป็นโรคความดันกัน จนกระทั่งไปดูข่าว
ค่ะ
ก็เลย ก็เลยรู้ว่า อ๋อ แผ่นดินไหว แล้วก็เห็น
ค่ะ
อ่า ข่าวที่ตึกอาคารถล่ม พวกเราก็บีบหัวใจมากเลยค่ะ
อืม นะคะ
เรียนไม่เป็นอันเรียน
ค่ะ
เพราะมันบีบหัวใจ บีบหัวใจว่าคนที่อยู่ในตึกนั้นน่ะหนีออกทันไหม
ค่ะ
พวกเราแผ่เมตตาที่จะ อ่า ส่ง ส่งแรงใจไปให้กำลังใจเขา คือพอเห็น พอดู ดูข่าวแล้วญาติเขาร้องไห้ บางคนแม่
ค่ะ
แม่มาลูก ลูก แม่อยู่นี่ ลูกออกมาหาแม่ พอ พอดูคลิปตัวนี้แล้วรู้สึกจุก แล้วก็บีบหัวใจอย่างมากว่า
ค่ะ
โอ้เนี่ย
อืม
แม่เขารอ แม่เขาเรียกหาลูกเขา ทำให้ คือคนดูเนี่ย มัน มัน มันสะอื้นในหัว ใจ ค่ะ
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 ค่ะ อา ถึงแม้ว่าจะไม่ จะไม่มีคนที่แบบเรารักอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ว่าเห็นคนอื่นแล้วเราก็ เราก็อดรู้สึกสะเทือนใจไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมคะ
คือภาพแม่ที่มารอลูกชาย
ค่ะ
ค่ะ แล้วแม่ก็บอกว่า เออ ลูก ลูกอยู่ไหน แม่อยู่นี่นะลูก
ค่ะ
ลูกออกมาหาแม่
อือฮึ
ลูกได้ยินเสียงแม่ไหมลูก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะซึ่ง
ก็เห็น ค่ะ ม ความรักของแม่ที่ ที่มีต่อลูก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์แม่ขา ซึ่งมาถึงวันเนี้ยนะ เรื่องการค้นหายังดำเนินต่อเนื่อง แต่ว่า อ่า จำนวนผู้รอดชีวิตเนี่ย ตอนนี้ความหวังเราก็แบบน้อยลง ซึ่งล่าสุดต้น ตอนเที่ยงที่เรารายงานข่าวเนี่ย
ค่ะ
ยังมีผู้ที่ไม่เจอ ยังอยู่ใต้ตึกเนี่ยอีกจำนวนเท่าไรนะคะ
โอ้ เยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งทางฝั่งของเมียนมาเอง แล้วก็ทางฝั่งของประเทศไทยของเรานะคะ
ค่ะ เฉพาะตึกของเราเนี่ย ตึก สตง. เนี่ยนะคะเพราะว่าทั้งหมด
ค่ะ
เอ่อ เบ็ดเสร็จแล้วก็ โอ้ เป็นร้อยเลย
เป็นหลักร้อยค่ะใช่ค่ะ
นะคะล่าสุดนี่เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหนูขอหาข้อมูล
เรียนเรียน เรียนให้อาจารย์แม่ได้ทราบล่าสุด เพราะดูความหวังก็ ก็ริบหรี่แล้วค่ะอาจารย์แม่
อาใช่ค่ะ
ค่ะ เราก็สวดมนต์ภาวนาให้เขารอดกลับไปหาครอบครัวเขา เพราะว่าทุกคนมีครอบครัว
ค่ะ
ครอบครัวก็รอเขาอยู่ บางคนก็รอกินข้าวกับพ่อ
ค่ะ
รอกินข้าวกับแม่
อืม
อืม
ลูกรอค่ะ ซึ่งบางคนเป็นเสา
ค่ะ
ค่ะ
หลักของบ้านค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ
ก็สำหรับที่ตึก สตง. เฉพาะที่ของเราเนี่ยนะคะ พบผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ย เอ่อ ยอดรวม ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็ยังคงสูญหายอีก หกสิบเอ็ด
ส หกสิบเอ็ด คนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
อาจารย์แม่ขา บางคนผ่านเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ไปแล้วเนี่ยนะคะ แต่ยังมีความรู้สึกกลัวนะ รู้สึกวิตกกังวล โดยเฉพาะคนที่เขาต้องทำงานแบบตึกสูง หรือว่ามีที่พักอาศัยอยู่แบบคอนโด อยู่ตึกสูง ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ความกลัวความวิตกกังวลมันยังค้างอยู่เลยค่ะอาจารย์แม่ ตรงนี้อยากขออาจารย์แม่ช่วยแนะนำหน่อยว่า ว่าเรา เราจะวางใจยังไงดีคะเนี่ย
นี่แหละเป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าเขา ทางการก็สำรวจอยู่ว่าตรงไหน ตึกไหนมันมีรอยร้าว เขาก็จะไม่ให้ไป ขึ้นไปทำงาน หรือไม่ก็ปิดตึกนั้นไปเลย
ค่ะ
ก็อยากจะให้ อ่า มีสติแล้วก็ดู ดูว่าตรงไหนมันมีรอยร้าว ตรงไหน คือ คือให้เกาะติดสถานการณ์ไว้ แล้วก็
ค่ะ
ส ขึ้นไปทำงานก็ต้องสังเกต สำรวจ
ค่ะ
เพื่อที่จะดูว่ามันมีอะไรที่มันมีพิรุธ
อืม
หรือมันเสียงดัง เสียงอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันดัง
ค่ะ
ดังเปรี้ยะ อันนี้แหละค่ะ จะต้อง จะต้องระวังอย่างมาก ทางที่ดีก็คือถ้าเลี่ยงได้นะคะ ก็ไม่ควร
ค่ะ
ไม่ควรขึ้นไปทำงานตรงนั้น เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวนี้คุณภาพเหล็ก ใช่ไหมคะ ที่กำลัง กำลังตรวจสอบอยู่เรื่องคุณภาพเหล็ก
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากเพื่อ
ค่ะ
รักษาชีวิต บางคนขอบคุณ ขอบคุณความจนนะคะ อ่าพอดี
อืม
อ่า คนที่อยู่ต่างจังหวัด อ๋อ ขอบคุณความจนที่ไม่ได้ไปทำงานแถวนั้น อะ ก็จะมีอย่างนี้
ค่ะ
ความจนเป็นเหตุให้เขาไม่ ไม่ได้มาทำงานแบบนี้ ประมาณนี้ก็มี ดังนั้น แต่เนื่องจากเราก็ต้องอยู่กับ
ค่ะ
อ่า การชีวิต อาชีพการทำงานทั้งหลาย เราก็จะต้องมีสติค่ะ แล้วก็สังเกตอะไรที่ไม่ควรเข้าไปเราก็ไม่เข้าไป แล้วก็ต้องแจ้ง ต้อง อ่า ดูข่าว แล้วก็สวดมนต์ภาวนา นี่แหละค่ะ เพราะว่าบางคนพอเกิดหน้าสิ่วหน้า ข หน้าขวาน ตรงนี้เขาก็จะนึกถึงพ่อแม่ค่ะ
ค่ะ
อา นึกถึงหน้าพ่อแม่ นึกถึง อ่า ครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพ นึกถึง อ่า อ่า พระพุทธรูปที่ ที่เขาศรัทธาเลื่อมใส ก็จะเป็นที่พึ่งทางใจ เวลาออกจากบ้านเราก็ต้องสวดมนต์ก่อน ถ้าท่านใด ท่าน ท่านใดที่สวดมนต์เป็นก็สวดไป หรือท่านใดที่เจริญสติสมาธิอะไรก็ อ่า ก็บำเพ็ญภาวนาไปด้วย เพราะว่าเพื่อจะเป็น เป็นบุญเป็นเกราะป้องกันตัวเรา
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าแผ่นดินไหวนี้เราก็พยากรณ์ไม่ได้ว่ามันจะไหวอีกตอนไหน
นั่นน่ะสิคะ
อ่า ไม่มีใครรู้ ใช่ ไม่มีใครรู้
ค่ะ บอก ไม่บอกล่วงหน้าไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?
ดังนั้น ค่ะ ดังนั้นก็ อ่า สวดมนต์หน่อยนะคะ อย่าง อย่างเช่น คุณแม่กฤษณาเวลาจะออกจากวัดไปไหนก็ต้องสวดมนต์
ค่ะ
ค่ะ สวดมนต์เพื่อที่จะเรียกขวัญกำลังใจ มีความมั่นใจเกิด เกิดขึ้น แล้วก็ปกปักรักษาให้ ให้ปลอดภัย เพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเราไม่รู้นะคะ แล้วเราก็มีสติ ต้องใช้สติด้วยให้ทุกคนที่ขับรถอยู่บนท้องถนน เพราะว่าเวลาแผ่นดินไหวรถมันจะโคลงเคง ๆ อันนี้เราต้องตั้งสติเลยนะคะ
ค่ะ
หาที่หลบภัย
ค่ะ
แล้วก็มันจะต้องตัดสินใจอะไรอย่าง
นะคะ
อย่างรวดเร็วในขณะนั้น เพื่อที่จะไปซ้ายไปขวานะคะ
ค่ะ นะ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องมีสติจริง ๆ นะคะ ซึ่งวิธีการของอาจารย์แม่นะ ไปไหนมาไหนก็แบบสวดมนต์ ตั้งตั้งสติก่อนเวลาเจออะไรขึ้นมานะ
ค่ะ
ถ้าเราสติดีเราน่าจะแก้ปัญหาได้ดี ใช่ไหมคะอาจารย์แม่
ใช่ค่ะ ต้องตั้งสติ เพราะว่าดูเหตุการณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว อ้อ สติเท่านั้นแหละค่ะ
ค่ะ
ที่จะ
ค่ะ
ทำให้เรา อ่า ดูว่าเราจะไปทางไหนนะคะ เราจะ
ค่ะ
นำอะไรติดตัวไป บางคน
อือฮึ
เอ่อ ไม่ ไม่ได้นำติด อะไรติดตัวไป พอย้อนกลับไป อันนี้แหละ มันก็จะมีเหตุการณ์พวก อ่า พอดีเกิด เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างนี้
ค่ะ
คือตกใจแล้ววิ่งเลย แต่พอนึกขึ้นได้ว่าเรามีสร้อยหนัก ห้า บาท หรือ สิบ บาท ย้อนกลับไปใหม่ อ่า ไปเอาสร้อย
ไม่ทันใช่ไหมคะ
อา ออกมาไม่ได้ ดังนั้น
ค่ะ
อะไรที่ทิ้งได้ที่เป็นของนอกกาย อย่าไปอาลัยอาวรณ์ เอาชีวิตของเราออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่เราหาได้มากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์แม่นะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แม่ชีกฤษณารักษาโฉมนะคะ ท่านผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตมาพูดคุยให้ข้อแนะนำดีๆกับพวกเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์แม่
ค่ะ ธรรมสวัสดี ดีเจสุนันท์ ดีเจหทัยรัตน์ และท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สติ สตรี
ไม่มีเวลาให้ทุกข์